สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจเรามีไฟฉายคาดหัวตราช้างรุ่น RH5108 มานำเสนอนะครับผม ตัวไฟฉายทำจากพลาสติกแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวเลนส์เป็นกระจกแข็งแรงทนทาน หลอดไฟ LED ครับ ตัวแบตเตอรี่ทำจากลิเธียมนะครับผม ขนาด 1,800 วัตต์ สามารถส่องไกลได้ 2,000 เมตรนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับ แบบหมุนนะครับ ตัวเปิดปิดไฟแบบหมุน หมุนเร่งแสงได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ผมจับมือเดียวยาก ถ่าย ไม่มีคนถ่ายให้ครับ นี่ครับ เปิดแบบหมุนเร่งแสงได้นะครับ สว่างมากเลยครับ อันนี้แสงสีเหลืองนะครับผม แสงสีเหลือง สว่างได้ไกลมากนะครับ เรามาดูแสงสีขาวบ้างนะครับ ครับ แสงสีขาว สว่างมาก ลำแสงไกลมากครับผม ส่องได้ไกล ใช้งานได้ 8 ถึง 10 ชั่วโมงเลยนะครับผม โปรโมชั่นวันนี้นะครับ ซื้อ 1 กล่องแถม 1 กล่องนะครับผม ในราคา 350 บาท เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ 1 กล่องแถมอีก 1 กล่องนะครับผม สามารถเลือกได้นะครับผม จะเอาสีขาว 2 อันก็ได้ สีเหลือง 2 อันก็ได้ครับผม ขาวกับเหลืองก็ได้ ทักแชทมาคุยกันได้นะครับผม สวัสดีครับ